สามทุ่มครึ่งนะครับ บอกว่ามาปล่อยว่าวให้ตาดาถึงว่า <laughs> จำว่าวนกที่เสียงสนูดังๆคืนนั้นได้ไหมครับ ตัวนี้แหละครับนี่ ตัวนี้ ปีกเท่าไรนะตา ตัวนี้
เมตรห้าสิบครับ
ปีกเม็ดห้าสิบไผ่สีสุกนะครับ ปีกเมตรห้าสิบไผ่สีสุก ปีกก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ว่าวเล่นนะ บอกก่อนนะครับว่าวเล่นนะ ไม่ใช่ว่าว่าวทำขายนะครับ แต่ว่าถ้าใครมาขอแบ่งก็ ก็น่าจะปล่อย <laughs> ก็น่าจะปล่อย เพราะว่าพวกผมจะเป็นคนอื่นไม่รู้นะว่ายังไง แต่ว่าพวกผมเนี่ย ถ้าเล่นไปเรื่อยๆน่ะ มันเบื่อเนาะตาเนาะ
ใช่
มันเบื่อ
เล่นตรงสลับไปหลายๆตัว
ต่อให้ว่าวตัวนั้นนะครับ มันจะดีแค่ไหนก็ตามนะ ลานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จะต่อลายสวย จะต่อเป็นผ้าร่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะมันจะเบื่อนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ลองถามคนที่ทำว่าวเป็นเองได้นะ ว่าถ้าเล่นตัวเดิมบ่อยๆเนี่ย มันจะเบื่อนะครับนะ อันนี้ก็ว่าวนะครับ ว่าวนกนะ ตัวนี้รับรองเลยครับว่าถ้าได้ไปนี่ แน่นอนอะเล่นง่ายด้วยนะครับ เล่นง่ายเพราะมันผ่านการเล่นมาแล้ว มันผ่านการเล่นแบบ
โอเค
ค้างคืนมาแล้วด้วยนะครับ ว่าวมันจะเล่นง่ายนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีลมไหมนะ วันที่เท่าไหร่นะตา ยี่สิบสี่เนาะ
ใช่ใช่
ยี่สิบสี่ ช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ ผมติดลมแล้วเรียบร้อยนะครับ แรงไหมตาลม
แรง ตึงเปี้ยเลย
โอ้ติดร่มเรียบร้อยนะครับ ลมล่างไม่มีหรอก แต่ว่าติดลมแล้วนะครับ
โอ้หมุนแรงเลยเนี่ย
ลมบนแรงเลย เพราะว่า
เสมอดี
ฝ้ามันเปิด ฮะ <laughs> ถ่ายคลิปแล้วเชิงจีลงล่างนะ <laughs> สนูเดินเลยนะครับ